อ๋อ มิน่าล่ะ จังคอยบรู้จักที่มารยาทที่ดีเขาใส่กันนะ
แล้วเธอเป็นใครกัน จะมาเดินเพ่นผ่านในบ้านพ่อของฉันนะฮะ
ฉันสิบอกให้ฮู้คุณนายไหมคือตัวฉัน
คุณนายไหม
พ่อของเธอนี่พัวพันเอาซื้อฉันเข้าในบ้าน ฉันนี่เป็นคนสร้างกิจการอีกหลายอย่าง พ่อของเธอมอบให้ฉันทุกทุกด้านอีกทั้งบ้านก็ซื้อฉัน มิฉะนั้นเธออย่าปั้นให้ลงเสีย ที่ฉันยอมเป็นเมียพ่อของเธอมีเงินล้าน เธออย่ามาขานเดี๋ยวฉันสิจัดการอีกจะตั้งก็บอกว่า ลูกผู้ดีบ่มีค่า กิริยาซื่อบื้อ เอาเงินซื้อแต่ผู้สายเอ่ย ให้สู้ ชอบอย่าพูดอย่างนี้กับมาดามเมฆขลานะจ๊ะ
มาดามอยู่ใส่ค่ะคุณ
มาดามมาดาม ป้าติโท นี่บอกว่าที่มีความรู้เลี่ยนสุดจนคนสากิริยาบาใบเที่ยวใส่กระดำห้างเชิญ
หยุดหยุด แม่กำลังจะจัดการเอง
หยุด อย่ามาแตะต้องหลานของเราเด็ดขาด
เกิดหยังขึ้น
พระบินจัดการในแม่ลูกพวกนี้ไรเหลือเกินไม่จะโตอะไรมึงดู
เอา อิงฟ้า อิงฟ้าลูกของพ่อแงกยากพี่ลูก
พ่อก็อยู่ไกล
อิงฟ้าเมื่อวานตั้งแต่เมื่อใดลูกที่พอโทรศัพท์มาบอกว่าพ่อจะได้ก็เตรียมไปรับหนูที่สนามบินนี่อิงฟ้า
อิงฟ้าก็อยากกลับมาเซอร์ไพรส์ยากับพ่อนี่แหละจ้ะพ่อ
คุณหญิงแม่ดีใจว่าในร้านกลับมาแล้วนะ อ้าว ว่าแต่พวกเจ้าน่ะเป็นยังจะมาลุ่มทำลายลูกสาวของเราฮะ
คุณพี่ค่ะคุณพี่คุณพี่
ไม่ต้องห่วงต่างกัน
คุณพี่ค่ะ แม่ขลานะตั้งใจสิไปต้อนรับทักทายถามสู่ลูกดีๆแต่ว่าตอบโต้ด้วยกิริยาแบบนี้มันบ่งามนะคะคุณพี่แมนบ่ค่ะคุณแม่
มันแมนอยู่ตีเมฆขลา
แม่ละค่ะเบังหลังคอนี้มีตัวนี้
แมนอยู่สนิกา
คุณชาย สาริกานี่นะเป็นแท่นนี่นะเป็น พยานเลยค่ะ4 คนค่ะแล้วว่าหลักฐานนะคะสิบนิ้วลาดฟาดเลยค่ะ
แม่นที่บอกแม่แม่นบอก
แม่นค่ะ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณชายดูสิครับตบจะลงปากโผล่ลกบกเลยค่ะ
โอ้ยมันโผล่ตะเกาหรอ
คุณพี่ครับ
อีซีดี
คุณพี่ครับ
ยังวิน
เสียงสองคนนี่ฝนหายเลยครับ
เมฆลาใจเย็นๆเดี๋ยวพี่วินจัดการให้เมฆลาใจเย็นๆนะ
มากอะไรฝน
โอ้ยแม่ก็เป็นตาย่านตาแดงจึงคืน เป็นเป้า เป็นบอลึงไว้เหล่นก็อีนี่เลย พี่น้ำมึงน่ะโตดีแล้วเห็นคนตีกันไม่ได้จะบอกห้าม
จ๋า อัน ซีโตนั่นกัดคุณหนู
อิงฟ้า
ก็หมาดำ
ลูกไปเอานิสัยแบบนี้มาจะใส่กันฮะ นิสัยเก่าเราแบบนี้พ่อไม่เคยบอกไม่เคยสอนเลยนะอิงฟ้า อ๋อ เจ้าอยากรู้เรื่องแม่ของเจ้านั่นเหรอสิ พ่อบอกให้ก็ได้แม่ของเจ้าเป็นแม่ที่บ่ดี
เอา
เป็นแม่ที่เลว พ่อจะไม่อยากให้เจ้าเอานิสัยแล้วเลิกจากแม่เดี๋ยวมาใส่เลยละอิงฟ้า
พ่อเป็นอย่างเขาบอกให้แม่แบบนี้ พ่อบังคับแม่ พากแม่จากชายคนที่หักความเร็วนะมันไม่ได้อยู่ที่แม่หรอกพ่อของบ้า
บ้านพ่ออิงฟ้า
เฮ้ยลูกพี่ลูกเพิ่งมาไปตบเขาทำไมวะเนี่ย
พ่อตบหน้าอีกฟ้า
อีลูกบ่หลับดี อีลูกนอกคอก พ่ออุตส่าห์ส่งไปเรียนสูงๆตอนนี้มีความรู้ทัดเทียมบ้านเขา แต่วาจาที่เจ้าใส่ มันคือวาจาที่แข็งกระด้าง ปีกล้าขาแข็งนั่น กล้ามาขึ้นเสียงสั่งสอนพ่อเดี๋ยวฮะ พ่อผิดหวังในตัวเจ้าเหลือเกินอีกฝั่ง อีลูกบรักดี อีลูกบรัก
พ่อบังคับจิตใจแม่ยังบ่พอ ยังมาบังคับจิตใจของอิงฟ้าอีก อิงฟ้าบ่คิดบ่ฝันเลยว่าพ่อจะเป็นคนแบบนี้ พ่อเป็นคนใจร้าย ใจร้ายที่สุด
เอาอีฟ้าอีฟ้า
คุณพี่ครับอย่าไปสนใจเลยค่ะมันหนาแม่ค่ะกันเนี่ย
เวียน กูเสียข้างผู้เฒ่าบ้านละเวียน
ว่าไงเฮ้ย
สีหีไหนฟังความหีนั่น
เฮ้ยมึงจะว่าเลี้ยงหี
เจ้าไปยัง
กูอยาก
คุณชาย บักคุณชาย
อุ้ยปาก
บอกมาไม่ดีรู้
เฮ้ยคุณชายเฉยๆไม่มีบาง
บอกดีๆแล้วอีหมูแม่เจ้า
ไม่ได้แหนมสุด
มึงจะมาอย่างมา
โลกเต้าเขากลับมาจากเมืองนอกเมืองหน้าหวังมาตอบบุญแทนคุณพรอเมียเป็นอย่างจะมาร้องไม่ร้องเมื่อกับลูกแบบนี้
เออ
ถ้าที่เป็นลักษณะนี้หมาตัวเดียวกับประยูน้ำเด้อ
สั่งสอนเลยนะ
อีน้ำพออยู่มึงกับเฝ้าหนีจากเงื่อนกูเลยไป
ผู้ชายอะไร
เออ
ไปอยู่แล้ว
ไปแม่ไปแม่
แต่ก็สิไปขอถามอย่างไร
ถามยังอีก
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่ไม่มีนะ อย่าว่าหนีอย่าว่าหนีมันอยาก ให้ว่าจังไหนพี่
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มีแหนะคะ
โอ้แห
แหดีนะคะ
เออดี สงสัยยอบบอกโกหลายเนาะ
หีแลนตี
ว้า
กูบอกให้กูว่า
ไปไปไปบ่ต้องว่าน้ำลายอยู่นี่เป้าไป
ไปอยู่แล้ว
ไปเลย
ขอเราสองครั้ง
เอาอย่างนี้
คารถ
มาขอเงินกู
ที่เอาไปจ้างรถเกต
รถเกียรติมาอย่าง
เอ็ดนัง
ดึงรถก็ตีตุ่มแซวซ่าฝาก
โอ้
ฝากแค่นั้นตีตุ่ม
จะได้เงิน
ค่ะ
กูจะบอกมองไปเอา
ยุ่ใส่
มึงทักไปเลย เอ๊ะพักดีแฟนเพจมึงทักไปเลย
ว่า เป็นอย่าง
เว่าซื้อนี่พิษตับ
เป็นยังจะผิดตับ
นอนหลับตลอดพี่จบ
น้องเพิ่งแสดงฝนตกดีปะนี่
คำอินลูกหลาน
คุณหญิงแม่
คำอินเห็นแบบนี้มันบ่ดีเด้ แม่ว่านะอีฟ้าจักสิไปตายได้ดีจังไหนให้แม่คำอินน่ะติดตามอีฟ้าไปเดี๋ยวนี้เลย
เป็นใจที่คุณหญิงแม่
จ้า
เทพพัน
ครับ
เจ้ารู้บ่ว่าอีฟ้าสิไปไสนะฮะ
เห็นคุณลุงบอกว่าสิไปพระธาตุ
เชิงชุมครับ
โอ้ย พระธาตุพนม
พระธาตุพนมต้องผ่านพระธาตุเชิงชุมก่อนมึงเชื่อกูกูไปเป็นประจำ
จะไปเฮ็ดหยัง
เมียกูอยู่นาน
เอาเนี่ยอยู่นครพนม
เออ
ที่กาฬสินธุ์นี่
กระสินนอนหลับเลย มึงอย่าพูดบังคับ
ไปเทพออกติดตามหาอีฟ้ากลับมาให้ได้ถ้าติดตามกลับมาบ่ได้จะกลับไปคุยหน้าเด็ดขาดเข้าใจบ่
เอาเดี๋ยว มึงมาอะไรเฮ้ย
มาเตยตัว
โอ้โห
ผู้ใหญ่สถานที่นี่ผู้ใดคุ้ม
ผู้ใดคุ้ม
สอพ่อการผิดว่ามาเกิดตีหาว่าสะดวก
ญาติพี่น้องบ่ได้ม่วนตีเอาเลยสั่นมาอาจารย์สูงป้า